สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น CD อัลบั้ม Limited Edition นะครับของพี่ออดี้นะครับซึ่งอัลบั้มนี้จุดขายก็คือ CD เนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็จะไม่มีปกข้างหน้านะครับคือจะโชว์แผ่น CD ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ Limited Edition ผลิต สองพัน ชุดเท่านั้นครับเดี๋ยวเราไปดูอัลบั้มนี้กันครับอ่าอันนี้จะเป็นแผ่นอัลบั้มนะครับของพี่ออดี้นะฮะอัลบั้มเกินเหตุครับซึ่งชุดนี้จะเป็น Limited Edition นะครับทำโดยบริษัท บี เอ็ม จี ครับนี้ราคาปกจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับนี่ตรงนี้จะเขียนเลยว่า Limited Edition นะครับทำ สองพัน แผ่นเท่านั้นนะครับซึ่งจุดเด่นของอัลบั้มนี้นะครับทุกคนอัลบั้มนี้เนี่ยแผ่น CD ทุกคนจะเห็นว่าเป็นวงกลมใช่ไหมแต่แผ่นนี้แต่แผ่นนี้จะเป็นสามเหลี่ยมครับนี่น่าจะเป็นแผ่น CD อัลบั้มที่เป็นสามเหลี่ยมแผ่นแรกแล้วแผ่นเดียวในโลกนะผมคิดว่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับนี่จะเป็นสามเหลี่ยมครับทุกคนจุดขายคือเป็นอัลบั้มที่ไม่มีหน้าปกครับคือจะมาแบบนี้เลยนะไม่ใช่แบบหน้าปกหายนะครับนี่หน้าปกจะไม่มีครับคืออัลบั้มนี้จะเน้นโชว์แผ่นเลยครับเพราะว่าถ้าเรามีหน้าปกเราจะไม่เห็นว่าอัลบั้มนี้เป็นแผ่นสามเหลี่ยมถูกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะโชว์แผ่นสามเหลี่ยมนี้เลยนะครับนี่อ่ามาดูกันนะครับก็แน่นอนครับจะเป็นรูปการ์ตูนนะครับของพี่ออดี้แล้วก็จะมีชื่อพี่ออดี้นะครับแล้วก็จะมีรายชื่อเพลงอยู่ด้วยนะครับสี่เพลงตรงนี้นะครับแล้วก็ชื่อบริษัทครับโอเคอันนี้ด้านหลังนะครับอ่าอัลบั้มนี้จะมีสี่เพลงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูที่ปกหลังกันนะครับปกหลังเนี่ยจะเป็นรายชื่อเพลงทั้งสี่เพลงนะครับมีคำขอร้อง Orchestra Version ไม่สำคัญเปียโนรีมิกตราบใดที่ฉันยังอยู่ Acoustic Version แล้วก็เพลงที่สี่เพลงเพราะ อี พี Version ครับอ่านะฮะอัลบั้มนี้ก็น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับนี่สำหรับแผ่น CD ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับของพี่ออดี้ Limited Edition สองพัน แผ่นนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ